สวัสดีครับ วันนี้เราเดินทางกันมาที่โรงเรียนขุนห้วยตากพัฒนาศึกษา อยู่ที่อำเภอบ้านตากจังหวัดตาก เรามาพบคนดีศรีจังหวัดตากประจำปี 2567 ประเภทประชาชนล่ะครับ
สวัสดีครับ กระผมนายเจนณรงค์ โตเอี่ยม ครูโรงเรียนขุนห้วยตากพัฒนาศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาตากเขต1ผู้ได้รับคัดเลือกรางวัลคนดีศรีจังหวัด จังหวัดตาก ประจำปีการศึกษา 2567 ครับ ในด้านของความพอเพียง ผมได้ดำเนินตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 ในการรู้จักประมาณตน พอเพียง พอประมาณ และมีเหตุผลในการดำเนินชีวิต เช่น รู้จักแบ่งปันให้กับคนอื่น ปันในที่นี้อาจจะไม่ใช่ทรัพย์สินเพียงอย่างเดียว แต่จะเป็นการแบ่งปันความรู้ แบ่งปันความสุข ให้แก่ผู้คนรอบข้าง ให้เขาดำเนินชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขเหมือนกับเรา ในด้านของความมีวินัย ผมได้ดำรงตนอยู่ในความมีวินัยทั้งของโรงเรียน ของสังคม และการใช้ชีวิตเพื่อไม่ให้สังคมและประเทศชาติเดือดร้อน
นี่อะไรเนี่ย มี มีอะไรด้วย
ในด้านความสุจริต มีความซื่อสัตย์และซื่อตรงในการทำงาน โดยยึดหลักธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนา นั่นคือหลักหิริโอตตัปปะ คือการเกรงกลัวต่อบาป ทำให้เรายับยั้งชั่งใจในสิ่งที่ไม่ดี และดำรงตนทำแต่ความดี ในด้านจิตอาสา ผมได้ช่วยเหลือสังคมในด้านต่างๆที่เป็นประโยชน์ ทั้งในนอกโรงเรียนและในโรงเรียน โดยนอกโรงเรียนได้มีโอกาสปฏิบัติหน้าที่เป็นวิทยากรในการอบรมต่างๆ ในส่วนจิตอาสาในโรงเรียน นอกจากจะปฏิบัติตามหน้าที่ที่ได้รับผิดชอบในการสอนเพียงอย่างเดียว ผมได้นำพานักเรียนเข้าร่วมแข่งขันในโครงการเย็บร้อยค่อยจีบ ประดิษฐ์ใบตองระดับชาติครั้งที่ 11 ณ มหาวิทยาลัยสวนดุสิต ซึ่งได้รับรางวัลชนะเลิศถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทำให้รางวัลนี้เป็นอีกหนึ่งรางวัลที่นอกจากหน้าที่ที่ได้รับยังเป็นจิตอาสาในการตั้งใจฝึกซ้อมนักเรียน ในด้านของความกตัญญู มีความกตัญญูต่อบิดามารดา ครอบครัว โดยการรักและดูแลเอาใจใส่ท่าน เพราะครอบครัวคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับผม นอกจากมีความกตัญญูต่อครอบครัวแล้ว ผมยังดำรงตั้งมั่นในชีวิตไว้เสมอว่าจะพัฒนาตนเอง เพื่อตอบแทนคุณสังคม ตอบแทนคุณแผ่นดิน ให้สังคมเกิดความสงบสุขและน่าอยู่ต่อไป